สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกับคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ความคืบหน้าของ Suzuki Cystal นะครับ วันนี้เราก็หลังจากที่แยกชิ้นพ่นสีแต่ละชิ้นเสร็จแล้ว เราก็ประกอบเครื่องอันนี้ฟิตเครื่องเรียบร้อยนะครับ ผ่าทำเครื่องใหม่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ประกอบเข้านะครับวันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วสำหรับเครื่องยนต์นะครับ พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับ มาดูเราเก็บรายละเอียดนะครับ ครับเก็บรายละเอียดนะครับ ครับ เก็บรายละเอียด ครับอันนี้เราก็ ยิงทรายนะครับอันนี้เป็นคราบน้ำมันคราบขี้มือเพิ่งประกอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ล้างแล้วก็จะสะอาดนะครับ ครับตามนี้นะครับตามซอกที่เห็นประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับว่า นะครับดูเลยนะครับ ของเราสะอาดสดใสนะครับ ทุกซอกมุมเพราะว่าเราเน้นนะครับความสะอาดเพราะว่าเราพิถีพิถัน นะครับเราไม่ได้เก่งกว่าใครแต่ว่าแค่เราพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับตามทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่าเรายิงทราย จนสะอาดจนไม่มีเศษสิ่งสกปรกเหลืออยู่นะครับในซอกนี้นะครับ ท่านจะได้เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ท้อง นะครับเดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ครับตามนี้นะครับ ซอกมุมนะครับสะอาดคลิป นะครับคอเสื้อนะครับดูได้นะครับตรงนี้สะอาด สะอาดหมดจดนะครับ นะครับสะอาดหมดจดนะครับไม่มี คราบขี้เขม่าสกปรกให้เห็นนะครับใต้ ใต้เสื้อสูบใต้ไหลมองดูนะครับตามทุกซอกทุกมุม ทุกองศานะครับทุกมุมมองนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยครับใต้ท้องเครื่องเรียบร้อย ปัดทำความสะอาดยิงทรายนะครับ สาดสีทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ เก็บงานทุกรายละเอียดนะครับ ความพิถีพิถันของพวกเรานะครับของจิ๊กโก๋รถเก่านะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เตรียม นะครับ เตรียมที่จะประกอบได้นะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับช่องนี้นะครับสะอาดหมดจดนะครับ ทุกซอกมุม นะครับอย่างที่บอกนะครับ เราเป็นคนละเอียดกับการทำงานที่สุดเราต้องการให้งานมันออกมาดีที่สุดด้านบนก็ดูนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีเศษทุกซอกนะครับดูซอก หมุนกล้องหน่อยตามซอกนะครับตามคอเสื้อ คอเสื้อสูบคอฝาสูบนะครับของเราสะอาดหมดจดนะครับ อันนี้ก็น่าจะ อาทิตย์หน้านี้ก็จะ พร้อมจะขับขี่ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราก็ค่อยใจเย็นหน่อยทำนู่นทำนี่แบบใจเย็นละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากให้มันออกมาสวยที่สุดเพราะว่าคันนี้พิเศษแต่ เอฟ ซี นู่นเลย จากร้อยเอ็ดนะครับ คันนี้ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดส่งมาให้ทำนะครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ชมกันไปเรื่อยๆว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะคิดว่าอาทิตย์นี้คงจะเสร็จเพราะว่ารถเรามีเยอะมากทำสลับกันไปเรื่อยระหว่างทำสีคันนี้ก็ทำเครื่องคันนี้ทำเครื่องคันนี้ก็สลับกันไปงานให้มันเดินงานตลอดคือไม่ได้ไม่มีวันหยุดเลยเราเราไม่ได้หยุดการทำงานของพวกเราเลยครับทำงานทุกวันนะครับ นะครับทำงานทุกวันนะครับ มีมีคิวต่อเพียบเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมต่อไปว่าต่อไปจะไปถึงไหนนะครับสำหรับ Suzuki Cystal นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ